ก็มาถึงชาว ลัคนาราศีมิถุน มีใครมิถุนบ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้ผมนิดนึงนะครับคุณ Oppo นะฮะ Reno แปด Pro นี่มันชื่อโทรศัพท์นี่หว่าอืม นะฮะโอเคนะฮะชาวลัคนาราศีมิถุนมีใครลัคนาราศีมิถุนบ้าง หนูไม่ถุงค่ะคืออะไรของหนูว่าหนูไม่ถุงค่ะงงไหมกูเออ หนูไม่ถุงคืออะไรไม่ถุงคือหมายถึงยังไงคะ เนอะ พิมพ์อย่างเงี้ยคิดดีไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้ยหนูไม่ถุงค่ะ อืม คืออะไรคะไม่ถุงค่ะเนี่ย หมายถึงไปซื้อ ถั่วต้มแล้วเขาไม่ใส่ถุงให้เหรอ คิดดีไม่ได้เลยนะเนี่ยอืมนะฮะสวัสดีนะ <laughs> เออ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับอืม นะ ชาวลัคนาราศีมิถุน คุณมีดาวนะฮะคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพุธของคุณกำลังจะขยับนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะ นะอยู่กับดาวอาทิตย์ นะครับอยู่กับดาวอาทิตย์ ทีนี้ดาวที่มันมีการโคจรแบบนี้ นะครับถ้าไม่นับพุธกับอาทิตย์ตรงนี้เราไปดูที่ดาวศุกร์ ก็จะเห็นว่าดาวศุกร์ไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับ ได้ตำแหน่งมหาอุด ชาวลัคนาราศีมิถุนสัปดาห์นะครับจากตรงนี้ไปจนถึงตรุษจีน เป็นอะไรที่คุณค่อนข้างจะวุ่นวายใจ ว้าวุ่น หลายอย่างหลายสิ่ง นะครับมีเรื่องทำให้กังวลใจไม่ว่าเป็นเรื่องของ เอ่อความรัก แล้วก็ยังรวมไปในเรื่องของ งานที่ตัวคุณเองนั้นเข้าไปรับผิดชอบไปเกี่ยวข้องแต่ในเรื่องของงานนั้นซินแสหมิงไม่ห่วงนะ ผมว่าชาวลัคนาราศีมิถุน การงานจะไปในทิศทางที่ดี นะครับนะครับผมห่วงเรื่องของความรักเรื่องความสัมพันธ์ ถ้ามิถุนคนใดปัจจุบันนี้เข้าไปอยู่ในรักซ้อน หรือมิถุนคนใดในตอนนี้ความรักดูแล้วยังถูลู่ถูกังคำว่าถูลู่ถูกังก็อธิบายคือไปหน้าก็ไม่ไปหลังก็ไม่ไป เออ นะฮะจะกลับตัวถอยก็ไม่ได้จะเดินหน้าก็ไม่ได้จะงึกจะงักส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ สัปดาห์จากตรงนี้ไปจนถึงตรุษจีนนั้นคุณจะจุกจิกใจมาก นะครับฉะนั้นคุณน่าจะพอทราบแล้วนะว่าเราควรจะอย่างไร นะครับนี่คือนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุนเสียงนกเยอะจังค่ะอาจารย์ใช่ใช่บ้านผมต้นไม้เยอะ นกเขาก็มาเนี่ยร้องทั้งวันเลยนะฮะ ไม่หลับไม่นอนบ้างยังไงไว้ห่าเอ้ยร้องทั้งวันเลยอืม นะฮะ นะเอ้า ฉะนั้นชาวลัคนาขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับคุณพิเชษฐ์ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ผมนะครับบอกเลยว่า นะครับสัปดาห์หน้าเรื่องงานผมไม่กังวลนะผมกังวลเรื่อง ความเขาเรียกว่าความรักหรือสัมพันธภาพส่วนตัวของคุณ นะมัน มันไม่ค่อยโอเค ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีคู่หรือว่ากำลังคุยกับใครอยู่ นะครับต้องดูสิ่งเหล่านี้ให้ดี นะมันทำให้จุกจิกทุกข์ใจได้นะ บางทีคนเราเนี่ยมันเขาเรียกว่า mindset ของแต่ละคนมันให้ความสำคัญกับสิ่งรอบตัวไม่เท่ากัน บางคนเรื่องความรักเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขาแต่สำหรับบางคนเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่ สำคัญมาก นะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนก็เช่นกัน นะก็ดูสิ่งเหล่านี้ให้ดีนิดนึงแล้วก็ช่วงประมาณช่วงตรุษจีนน่ะก็ระวังสุขภาพผู้ใหญ่ด้วย นะครับถ้ามีโอกาสนะใครไม่ค่อยได้เจอญาติผู้ใหญ่ช่วงตรุษจีนก็ไปมาหาสู่ผมว่าดีไม่น้อยนะ